สวัสดีค่ะ เราจะมารีวิวสกุชชี่คอลเล็กชันกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ จัมโบ้คาวาอิ bun นะคะ นี่จะเป็นแท็ก Hello Kitty โดนัทปี สองพันเก้า นะคะ แท็กอยู่นี่นะ เราแยกไว้นะคะ มันชอบหลุดนะ อาโอยาม่าวัฟเฟิลนะคะโมโทโปโต้ค่ะ ชูครีมค่ะ บัชบาน่าแองกี้ค่ะ เค้กโรมิเนียนไม่แท้หนึ่งตา เค้กโรมิเนียนของแท้สองตานะคะ ลูกพีชจัมโบ้ค่ะ ของไอบลูมนะคะ มีลายเส้น กิริโทริเค้กโรค่ะ บาลันซานสลิปเปอร์ค่ะ ก็จะมีแท็กตรงนี้นะ แครกเกอร์ค่ะ ชูครีมค่ะ อันนี้หอมมาก ไอบลูมค่ะ อุ๊ย หลุด เค้กไอบลูมนะคะ โดนัทชาเขียวค่ะ ซองค่ะ มีเดียมเบอร์เกอร์ค่ะ ส้มค่ะ อันนี้เราไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่า โดนกัดหน้ายิ้ม โดนกัดแล้วตี้ขอบสีฟ้า ตี้หน้าสีฟ้าค่ะ คิตตี้หน้าอ้วนค่ะ มีแท็กนะคะ โดนัทพอนเดลิงจิ๋ว นี่แพนด้า อีทมีสามสีค่ะ สีชมพู สีเหลือง สีช็อกโกแลตนะคะ หมายถึงไส้นะคะ ลอน bun ตี้ bun มินี่เมาส์ head bun head bun กระลองสีขาวกระลองสีแดงล่าซอสค่ะ ดิ้งช็อกโกแลต อันนี้เป็นที่มันหลุดนะคะ แล้วก็พุดดิ้งวานิลา ก็จะมีที่ติด โดนัทยางค่ะ โคริลาคุมะค่ะ คิตตี้มัชรูม ปะค่ะ คิตตี้เค้กโรลค่ะ คิตตี้โดนัทค่ะ ยูโรคิตตี้ชาลาโคนค่ะ เบรดมาสคอตค่ะ มีเดียมแพนด้าบอล มินิแพนด้าบอลค่ะ โรตีโทสต์ค่ะ ไอติมค่ะ นี่เราทำแท็กเองนะคะ เป็นโดรายากิของโดเรมอนค่ะ bun สีหน้ายี English bread ค่ะ ชอปเปอร์ค่ะ วันพีซของวันพีซแล้วก็มีเป็นราคุมะหูขาดนะคะ แล้วก็หัวใจค่ะ bun โดนกัดยาคุมะค่ะ Mountain Fuji ค่ะ สตรอเบอรี่ dip ช็อกโกแลต sprinkle ค่ะ ที่อุดหูค่ะ ที่อุดหูค่ะ เค้กคุมะค่ะ สตรอเบอรี่ราคุมะค่ะ ตี้ in melon costume ค่ะ ตี้ in apple costume ค่ะโดนัทสีชมพูราดซอสค่ะ เอ่อ ราคุมะเค้กค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ